เอาครับพี่น้องครับสำหรับคลิปมื้อนี้ครับเราจะมาดูความมหัศจรรย์นะครับของการแตกกอนะครับและก็การออกรวงของซิตโต้เจ้าแปดครับผมอุ้ยเป็นแต่สอนให้ครับผม ครับสวัสดีครับพี่น้องปองปายครับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรมาแล้วครับผมจากช่อง YouTube นะครับ Facebook Fanpage นะครับและก็ TikTok ครับผมที่มีชื่อช่องว่า แฮปปี้ การเกษตร แชนแนล ครับพี่น้องครับนี่เนาะเอาครับพี่น้องครับยังที่ผมได้ไตเติ้ลให้พี่น้องป้องปายได้เราฟังกันแล้วนะครับว่าสำหรับคลิปวันนี้ หลังจากที่หนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรนะครับได้เว้าจานะครับเกี่ยวกับเรื่องของข้าวอีกหนึ่งสายพันธุ์ ซึ่งเป็นข้าวสายพันธุ์ใหม่นะครับที่ทำการเพาะปลูกอยู่โคกหนองนาทามมะค่ามหาสารคามนะครับ นั่นก็คือชื่อสายพันธุ์ว่าซิตโต้เจ้าแปดนะครับผมเพิ่งมาเฮ็ดนะครับในฤดูกาลนาปังปีนี้เนาะผลปรากฏว่า ได้รับการตอบรับจากพี่น้องปองปายนะครับบ่หน่อยเลยทีเดียวนะครับผมผู้ใดมาเบิ่งแปลงเนี่ยโอ้ยบอกว่า เป็นแต่สอนหลายว่าสันสำหรับซิตโต้เจ้าแปดของเฮาเนาะบานี้พ่อให้พี่น้องป้องปายนะครับเพิ่นก็เลยบอกว่าอยากสิเบิ่งใกล้ๆนะครับว่า เรื่องของการแตกกอแล้วก็เรื่องของการออกห่วงนี่ ความชัดเจนเป็นอย่างไรนะครับหนุ่มขวัญชัยเจาะลึกให้เบิ่งแนวว่าสันว่าเอาสำหรับคลิปมื้อนี้ครับเฮาสิมาเว้าจากันนะครับเกี่ยวเรื่องของความมหัศจรรย์นะครับ ในการแตกกอและก็การออกรวงของซิตโต้เจ้าแปดครับผมเอานี่ครับพี่น้องครับนี่เฮามาเบิ่งกล้องทางด้านนี้ครับผมนี่ สำหรับข้าวสายพันธุ์ที่มีชื่อว่า ซิตโต้เจ้าแปดครับเป็นข้าวเจ้านาปังนะครับพื้นแข็งนะครับ มีอายุการเก็บเกี่ยวนะครับเพียงแค่เก้าสิบวันหรือว่าสามเดือนเท่านั้นนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับอยู่ที่โคกหนองนาทามมะค่ามาสารคามของเรานะครับ ทำการเพาะปลูกนี่อยู่ประมาณห้าหกไร่ครับพี่น้องครับนี่ ซึ่งตอนนี้กำลังออกหมากออกห่วงนะครับผมนี่เนาะ เอาเบื้องต้นนะครับมาเบื้องสะก่อนครับผมนี่เห็นบ่เนี่ยบุ้ยดกคักปัญญังครับพี่น้องครับนี่เนาะ นี่ เบิงใบธงสั้นสังลางอยู่ครับผมพี่น้องครับนี่เนาะ นี่สำหรับตอนนี้ ออกห่วงนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วบาดนี้เอาบาดที่นี่เฮาสิลงไปข้างล่างครับพี่น้องครับนี่เพื่อสิไปเบิ่งการแตกกอนะครับผมแล้วก็การออกห่วงกันชัดๆเนาะ เพราะว่ามันมีเวิ้งอยู่หม่องนี้ครับผมนี่หม่องเป้งน้ำบ่ตกนะครับก็เลยเกิดที่ว่างอยู่พอดีนะครับไป ซึ่งเฮาก็สิเห็นการแตกกอกันชัดๆเนาะแต่ว่าอยู่ข้างคันแท้นี่มันเห็นบ่ชัดปานใดนะครับเฮาลงไปเบิ่งกันเลยครับผม เอาก่อนอื่นเฮาสิแหวกไปก่อนครับผมนี่แหวกเข้าไป โอ้ยหนาติกเลยทีเดียวนะครับนี่ขนาดวานแค่ ยี่สิบห้า กิโลกรัมต่อไร่นะครับผมพี่น้องครับนี่ พุ่นนะโอ้ยเทสีแหวกเข้าไปได้นะครับเป็นข้าวที่แตกกอได้ดีครับพี่น้องครับนี่เนาะ เอาให้พี่น้องป้องปายนะครับได้เบิ่งกันนะครับตรงเร่นว่างๆมองนี้เนาะ โอ้นี่นี่ครับผมบัดนี้ เอาเบิ่งโดยองค์รวมซะก่อนครับพี่น้องครับนี่เบิ่งแต่ละกอแต่ละกอ บุ้ยคักปัญญังครับนี่เอาเบิ่งกอนี่ซะก่อนนี่ครับพี่น้องครับนี่ นี่คือหนึ่งกอของเรานะครับผลปรากฏว่าห้วย บ่แม่นยี่สิบสามสิบผุนทีครับผมนี่ ในหนึ่งกอนี่ครับผมพี่น้องครับนี่เห็นบ่ นี้ถึงบอกว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่พูดถึงเรื่องของความอัศจรรย์ใจ ของข้าวสายพันธุ์ที่มีชื่อว่าซิตโต้เจ้าแปดครับผม หนึ่งกอนะครับมีเกือบสามสิบต้นครับพี่น้องครับนี่เนาะ เบิงนี่นี่ครับกอนี้คักนี่ครับผมนี่ บุ้ยกำลังออกห่วงเนาะเบิง เบิงเบิงครับพี่น้องครับนี่เห็นบ่ เอาเบิงเนี่ย ให้พี่น้องป้องปายนะครับได้เบิ่งกันเนาะ เบิ่งกันชัดๆครับผม นี่ครับผมนี่ ปาดเป็นตะสอนให้เนาะ เอาฮอเบิ่งกออีกข้างหนึงครับผมนี่ ข้างทางนี้ ปาดอันนี้เกือบยี่สิบสามสิบครับผมเบิ่ง เบิ่งครับนี่ควกควกอยู่ครับนี่ เบิ่งครับ แต่ละกอแต่ละกอนะครับผมนี่ เอาบัดนี้มาเบิ่งกอนี่ครับผมนี่ นี่กอนี่เอามาเบิ่งเมื่อกี้เกิดแสงเกิดเงาเนาะ ยี่สิบกว่าเกือบสามสิบครับพี่น้องครับนี่ยี่สิบกว่าเกือบสามสิบ เบิ่งครับผมบ่ว่าสิเป็นกอได้ก็แล้วแต่มึงนะครับผมนี่เบิ่งเนี่ย เบิ่งครับพี่น้องครับนี่ เป็นเขาที่แตกกอได้ยอดเยี่ยมที่สุดนะครับผมนี่เนาะ นี่มึงเนี่ย โอ้เบิ่งครับผมนี่เนาะ บัดนี้เรื่องของการออกหมากออกห่วงเป็นจังได เบิ่งเนี่ยครับนี่ จับทีคักบันยังครับเบิ่งเบิ่งเนี่ยครับพี่น้องครับนี่ เห็นบ่นี่ กำลังตากเกสรเลยทีเดียวนะครับ ที่สำคัญที่สุดก็คือเบิ่งลักษณะใบธงครับพี่น้องครับนี่เลี้ยวไปนี่ ป๊าดเนี่ย แล้วก็เป็นข้าวที่ซ่อนรวงครับพี่น้องครับผมนี่ นี่ นี่ครับผม เอาสำหรับคลิปมือนี้นะครับก็เลย เอ่อได้มาเว้าจานะครับให้พี่น้องป้องไปนะครับ ได้รับฟังกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ ความมหัศจรรย์นะครับของข้าวสายพันธุ์นี้ครับผมพี่น้องครับนี่เห็นบ่ เทียสิบูขึ้นมาได้ครับพี่น้องครับนี่โอ้ คักเป็นหยังเนาะ เอา ท้ายสุด ฝากพี่ฝากน้องกันแล้วกันสำหรับท่านใด ที่มีความสนใจอยากจะได้ข้าวสายพันธุ์นี้นะครับที่มีชื่อว่าซิตโต้เจ้าแปดนะครับผมกับประสานมาโดยด่วนเลยทีเดียวนะครับเพราะว่ามีจำนวนจำกัดนะครับผมสามหมายเลขโทรศัพท์ครับศูนย์ แปด เก้า เก้า สี่ สอง แปด หก แปด สี่ครับศูนย์ เก้า สอง ห้า หนึ่ง หก สี่ สอง ห้า สองนะครับแล้วก็ศูนย์ หก ห้าครับ ศูนย์ สี่ เก้า ห้า เก้า เก้า เก้านะครับเอา จึงได้ฝากพี่ฝากน้องกันแล้วกันนะครับผม เอาครับผมสำหรับมื้อนี้ครับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรพร้อมทีมงาน แฮปปี้การเกษตร แชนแนลนะครับขอลาพาจากพี่น้องปกไปไปเพียงเท่านี้ครับผม สำหรับวันนี้ครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม เป็นตาสอนให้ครับผมซิตโต้เจ้าแปดครับผม